นี่น็อตยึดหัวเกียร์หรือว่าหัวตัดหญ้านะครับ เพราะมันที่มันขาดนี่ก็เจอกันบ่อยนะครับ เนี่ยมันถ้ามันมี อันนี้ต่อมาแล้วนะครับ มันจะอยู่ประมาณส่วนมากมันก็จะมีให้ ลึกเข้าไปหรือว่าระยะพอ เนี่ยพอถึงปากนะครับเราก็ออกแต้มนะครับ ค่อยๆแต้มสูงเข้าไปอีกหน่อย
ลองไปดู หักเลยอ่ะมันมีแต่ปีโมดมานี่เหรอนะ
เพราะพวกนี้มันจะไม่ค่อยยากนะครับ น็อตนี่มันเป็นเหล็กเราก็ต่อมาน็อตมันจะแข็งกว่านะ เวลาเราเชื่อมเนี่ย ให้มันร้อนมันแดงถ้ามันเชื่อม มันร้อนเนาะ มันแดงนานๆเนี่ย เกลียวมันก็จะไม่ค่อยหมุนไม่ค่อยยากแล้วนะครับ เราต้องพยายามเชื่อมให้มันแดงนานๆหน่อย ตัวนี้จะใช้คีมล็อกคีบหรือว่าเอาน็อตต่อก็ได้เอาน็อตต่อแล้วคีบน็อตก็ได้แต่นี่เอาคีมล็อกง่ายดีครับ มันขาดในพอดีเนาะ อันนี้ระยะมันก็ถึงนี่ปากนี่พอดีครับแล้วก็แต้มแต้มแต้มขึ้นมาหลังจากเราเชื่อมแล้วเราก็เคาะ ให้มันสะเทือนนะครับ เพราะเหล็กนี้เนื้อมันแข็งเนาะอลูมิเนียมเนื้อมันอ่อน เนี่ย ต้องใช้ค้อนที่ไม่น้ำหนักมากนะ เมื่อกี้ เราบิดมันก็หักไปเที่ยวแล้วนะครับนี่ เนี่ยเราต่อเนาะ หักไปเที่ยว อย่างมากมันก็แค่3เที่ยวมันก็ออกได้แล้วครับ มันหักเราก็เชื่อมใหม่นะครับ นี่ขยับแล้วครับ เมื่อกี้มันไม่ขยับเลยนะครับ
มันเสียงดังตลอด นะ
นี่ครับขยับแล้วเดี๋ยวก็ออกแล้ว ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับมันก็ต้องออกได้ เพราะเวลาเราเชื่อมเนาะเหล็กมันก็ร้อนความร้อนมันสูง ถึงเป็นสนิมเป็นที่เนื้ออลูมิเนียมเนี่ยมันเนื้อมันอ่อนกว่า ออกมาแล้วครับเนี่ยออกมาได้3เกลียวแล้วครับ เมื่อกี้มันติดอยู่ข้างในเนาะ นี่ครับเราก็พยายามหมุนเข้าหมุนออก เนี่ยออกแล้วครับได้ละ นี่ครับออกมาแล้ว สรุปแล้วก็2ยกนะครับ ยกแรกหัก ยกที่2ยกที่2ก็ได้ละยังกะทีแรกกะว่า3ยกเนาะ นี่2ยกใช้ได้ นี่เพราะว่าที่มันออกยากเพราะว่าตัวนี้ครับ มันไปบาดเนาะ เรียบร้อยแค่นี้ก็ยังใช้งานได้ต่อเนาะ ถ้างั้นก็ได้เปลี่ยน ตอนนี้เราก็เปลี่ยนน็อตนะครับน็อตอย่างดีหน่อยครับใส่ ได้เลยครับ เรียบร้อย